เชี่ยแล้วไง
พลอยฟื้นดิ พลอยพลอยเป็นไงบ้างอะพลอย พลอยพลอย
ให้ทุกคนฟัง อาจารย์อะสั่งโปรเจกต์มาแล้วนะ กลุ่มละ5 คน ให้ส่งก่อนสอบนะจ๊ะ โอเค bye
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ไอ้อ้อมเรายังไม่มีกลุ่มเลยอ่ะ
ทำยังไงดีอ่ะ
ไปหาเชอรี่ปะ
ไป
เชอรี่
อะไรหรอ
กลุ่มพวกเธอครบหรือยังอ่ะ
ครบแล้วนะ
เราอยู่แล้วเรามาแล้วนู่นเลย
ใช่
เรามาแล้ว
ใช่เลย ก็ลองไปดูกลุ่มนู้นดูสิ ลองไปถามเขาดูนะ กลุ่มเราครบแล้วอะ
อยู่หนูเหรอ
อ่าฮะ
ไปแล้ว
สามคนนู้นน่ะ ไปดูไปถามดูนะ บ๊ายบาย
พลอยแล้วว่ากลุ่มสามคนนั่นน่ะเฟิร์นอ้อแบงค์อ่ะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยนะแล้วก็แย่มากด้วยอ่ะ
ก็จำเป็นแหละเหลือแค่นี้แล้วอ่ะ
ป่ะงั้นก็ลองไปถามเขาดู
นี่อ๋อ อ่ะ เราอยู่กลุ่มด้วยกันไหม
พลอยหลีกไป ไม่สนใจอะไรเลยเหรอ
อะไรวะ
ป้าไปหาแบงค์
แบงค์แบงค์เธอมีกลุ่มหรือยังอ่ะ
คุยโทรศัพท์แป๊บนะ
เฮ้ยป้า พวกนี้นะเรียนหนังสือก็ไม่เก่งอ้างนั่นอ้างนี่อยู่ได้ไม่อยากให้อยู่ก็บอกมาดิ
ช่างเขาเถอะเขาคงอารมณ์ไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวไว้เราค่อยไปถามเขาทีหลังตอนเขาอารมณ์ดีก็ได้
เออก็แล้วแต่
โอ้เนี่ย
เวิร์นหากะ
เลยคนหนึ่งไปแล้วเนี่ย หาไปเคลียร์ให้หรอ
เนี่ย
อะไรเก็บเนี่ย แหม
โอเคโอเค โอ้ยเย็น
ลอกเอาเราตัวทึกด่าละ
โอ้ยฮักโก้ ฮักโก้ข้างเดียวกันแล้วนี่
เนี่ย
เราจะทำยังไงกับงานโปรเจกต์เราดีอะ
นั่นน่ะดิ
ถ้าเป็นแบบนี้นะงานไม่เสร็จแน่ๆเลยพวกนั้นก็ไม่ช่วยอะไรเลยอะ
เอองั้น เดี๋ยวพวกนั้นก็คงมาช่วยเราเองแหละ
ถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะดีสินะ
เดี๋ยวเราค่อยคิดเราว่านะเราค่อยคิดโปรเจกต์ไว้ก่อนแล้วถ้าพวกนั้นไม่ช่วยจริงๆยังไงเราก็ ทำกันก่อนเลยก็ได้
อืมเอาแบบนั้นก็ได้ไป
อืม
เฮ้ย เพราะ เราว่าเราลืมอะไรบางอย่างว่ะ
ลืมอะไรวะ
เอองานโปรเจกต์งานใกล้ส่งแล้วนะมึงจะทำไหมเนี่ย
เออจริงด้วยว่ะกูลืมไปเลยว่ะ
หากลุ่มอยู่ไหม
เออก็ดีเหมือนกันว่ะ
อยู่กลุ่มผู้หญิงเหรอ แน่พวกเธออยู่กลุ่มเดียวคนได้ไหม
ได้แต่พวกเธอต้องช่วยพวกเราทำงานนะ
อยู่ดิ
นี่กูเดินเขาไปยังเนี่ย
ยังเลย
ยังเลย
งั้นเราขออยู่ด้วยคนดิ
ไม่อยู่เว้ย
ได้ได้อ่ะ
ได้ไงวะกูไม่ได้ขออยู่กับมึงสักหน่อย
กูไม่ให้มึงอยู่อ่ะกูไม่ชอบมึงอ่ะ
เดี๋ยวนี้
ถ้าจะอยู่ด้วยกันก็ไม่ต้องมาทะเลาะกัน
ใช่
ยังไงอ่ะก็กูไม่ชอบมันกูไม่ให้มันอยู่อ่ะ
ไม่ได้ขออยู่กับมึง
เออถ้าไอ้แบงค์อยู่กูไม่อยู่แล้ว
ไม่เฮียใจเย็น เดี๋ยวกูไปตามไอ้ต้นไป
ใครจะง้อวะ
เฮ้ยไม่ได้ถ้างานเราไม่ครบอ่ะ ต้องทำไม่ได้นะ ต้องครบ5 คนอ่ะ
เฮ้ยต้นกูว่ามึงไปขอโทษพวกนั้นเถอะวะ
ไม่
แล้วมึงจะจบเหรอวะ
ไม่จบก็ช่างแม่งแล้วกูไม่ง้อมันอยู่แล้ว
เฮ้ยอีกไม่กี่เดือนก็จะจบแล้วนะเว้ย
ก็น่าหนีไม่กี่เดือนไปง้อทำไมวะ
แต่กูอยากให้มึงจบด้วยว่ะ
เออเรื่องของกูไม่ต้องสนใจกู
อีกไม่กี่เดือนเอง
เรื่องของกู
ขอโทษหน่อยดิวะ
มึงอยากอยู่กับพวกนั้นก็บอกมาเถอะ
มึงอย่าคิดแบบนี้สิมึงอะเป็นเพื่อนกูมา6 ปีแล้วนะเว้ย
แล้วมึงจะอยู่กับกูกับพวกมันอ่ะ
แต่มันเป็นงานนะเว้ย
ก็กูไม่อยากอยู่กับมันอ่ะ
เออแล้วแต่มึงเหอะคิดเอาละกันโตแล้ว
เออไปเลยไม่ต้องสนใจกู
เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร จะหกล้มสงสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ ไม่มีคน ที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรั และตามใจเหมือนเพื่อนเก่า จะทำไงตามใจแต่เรา เพื่อนเรารักจริง
นี่พวกเธอเมื่อกี้เราขอโทษด้วยนะ ยังจะรับเราเข้ากลุ่มด้วยได้ไหม
ได้สิแล้วต้นอ่ะ
อย่าพูดถึงมันเลย
เฮ้ยถ้างานขาดใครไปอ่ะก็ทำงานไม่ได้นะ
เอาน่าเดี๋ยวค่อยแก้บทใหม่ก็แล้วกันไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้
เดี๋ยวเราไปคุยกับมันให้เอง
แน่ใจเหรอ มันเอาแต่ใจนะ
เออน่ากูมีแผน
เออ
เออ
ก็ได้
เฮ้ยกูขอโทษว่ะ
กูไม่ชอบมึงว่ะกูแม่งเกลียดที่หน้ามึงชิบหาย
เฮ้ย มันจะอยู่กลุ่มในการที่สามัคคีกันนะเว้ย
ก็เรื่องของมันอีกกูไม่สนสามัคคีก็ไม่สนเรื่องของมันกลุ่มก็อะไรก็ช่างแม่งเลยถ้าอยู่กับมึงกู
มึงจะขออยู่กลุ่มกูทำไมวะ
กลุ่มมึงเนี่ยกูขออยู่กับพวกนั้นพวกผู้หญิงเว้ยกูไม่อยากอยู่กับมึงที่ไหนแม่ง คนเหี้ยอะไร
พูดงี้หมายความว่าไงวะ
แม่งกูไม่ชอบมึงว่ะไม่บอกให้มึงเกิดมารอ
เฮ้ยกูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจ
มึงตั้งใจเหี้ยอะไรดูนี่ดินี่ดิ
นิดหน่อย
นี่ไหนบ้างเนี่ย
กูพูดกับมึงดีๆแล้ว เฮ้ยกูไม่ทำแล้ว ขอโทษ ไปหาพวกนั้นดีกว่า ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็วไม่ได้ทำไม่ได้ทำอย่าร้องนะหัวลูกชิ้น โอ้ย เร็ว
เฮ้ยอ่ะ
อะไรวะ
เรื่องเมื่อวานขอโทษนะเว้ย
เออเป็นไรวะ ไปเพื่อนกู
นี่เรื่องเมื่อวานเราขอโทษนะ
ว่าไง
แล้วแต่มึงก็ได้
โอ้โหทำหน้าบานเลย
เออช่วยกันทำงานก็แล้วกัน
อะไร
นี่งานเปิดเฮ้ย พวกเราทำงานอะไรกันดี
หนังสั้น
มันไม่ยากเลยเหรอ
ไม่ยากหรอกถ้าเราช่วยกันนะ
เราจะแบ่งหน้าที่กันแบงค์ นายช่วยเรากับอ้อมเขียนบทนะ
โอเค
แบงก์กับต้นเขียน storyboard ส่วนนายอ้อทำหาอุปกรณ์
ได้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 
โอเค
โอเค
ตามนี้นะ
โอเคโอเคตามนี้
โอเค
โอเค
โอเคป่ะ
อืม เอาให้หมด
เก็บของให้หมด
ค่ะ
โอ้ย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 
เธอว่าคนนั้นมันจะช่วยเราไหมอ่ะ
ต้องช่วยดิ
ดูสิไม่ทันไรก็ไปกันหมดละ
เพราะเขาคงไปพักเท่านั้นแหละ
โอ้ยน่าเบื่อเนาะขอให้มันจริงเหอะ ตอนนี้มันก็นานเกินไปแล้วนะไปเรียกพวกมันมาเหอะ
งั้นก็ได้งั้นเราไปเรียกแบงค์แล้วเธอไปเรียกต้นกับออนะ
โอเคโอเคโอเค
เชอรี่เดี๋ยวพวกเรามานะ
โอเค
โอเค
เจอกัน
เฮ้ยต้นมาช่วยกันทำงานบ้างดิ
อ้าวก็ที่ช่วยก็ช่วยตั้งเยอะแล้วนี่ไม่ใช่หน้าที่พวกเราไหมล่ะ
ถึงไม่ใช่หน้าที่ก็ช่วยกันบ้างดิงานจะได้เสร็จไวๆน่ะ
ใครจะไปรู้
เออไปช่วยกันก็ได้ ไปต้นลุกต้น ลุกเถอะว่ะ
เฮ้ยแบงค์ทำไมไม่ไปช่วยคนอื่นทำงาน
แป๊บเดียวขอเล่นเกมแป๊บดิ
เฮ้ยรีบๆหน่อยแล้วกัน
เออนี่ที่ไหนวะ
ไอ้แบงค์มาช่วยทำงานเหรอ
เดี๋ยวมันก็มาเองล่ะ
ไอ้นี่แอบไปเล่นมือถือแล้วสิ
ใช่แล้ว
มันติดมือถือจริงๆนะ
เอาน่าปกติของมัน
งั้นเดี๋ยวเราไปเรียกมันเอง
จะไปเรียกใครเหรอ
ไม่ละสิวันเล่นแต่มือถือไม่ได้ทำการทำงานอะไรเลยอ่ะ
ช้าว่ะ
โอ้
แต่ช้านะโอ้ย
มึงช้าร
อตั้งนาน
เออมานั่งช่วยกันทำงาน
ผิดที่มึงเนี่ยมองหน้านั่ง
เร็วดิ
เฮ้ยเร็ว ระยำ ชั่ว
ไปทำงานต่อเถอะ
ทำงานต่อ
งานต่อ
เสร็จสักที
โอ้ยต้นแบงค์พวกนายไปทำงาน storyboard มาต่อเลยนะ
ด้วยนี่จะไม่ให้ได้พักได้อะไรเลยเหรอ
อ่ะไปพักเลยก็ได้ส่วนนายอ๋อไปทำ storyboard มาก่อนเลยนะ
เออได้เดี๋ยวขอพักสักแป๊บ
งั้นพักให้15 นาทีก็พอละงานจะได้เสร็จไวๆนะ
โอเค
โอเค
ไป
โอ้ย
เป็นไรของมึงวะดูมีความสุขจัง
กูว่าช่วยกันทำงานก็เสร็จไวนะเว้ย
มันก็ใช่อยู่แล้วสิ
เออว่ะซื้อขนมพวกนั้นกันเถอะ
เออ
ไม่รู้ว่ามันชอบกินอะไรนะ
ซื้อไปเถอะ
ว่าขนมนี้พอไหมวะ
น่าจะพอนะมั้งวะ
เออ รีบไปไหมเดี๋ยวพวกนั้นแม่งรอนาน
ก็รอมานานแล้วนี่
นี่ก็20 กว่านาทีแล้วนะทำไมพวกนั้นยังไม่มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ
กินเยอะๆจะได้มีกำลังใจจะได้มีแรงเข้าใจไหมจะกินให้หมดนะ
ซื้อมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เอาหน้า
กินไปเถอะ ทำไมชอบไหม
ไป ออกไป เฮ้ยระแบงอ่ะ
เออนั่นดีมันหายไปไหนวะตั้งนานแล้วนะ
เมื่อกี้กูเห็นใครไม่รู้อะโดดข้ามรั้วไป
แบงค์มันโดดไปหาสาวสาวมันเยอะ
ไม่มั้งมันคงไปทำอย่างอื่นมากกว่า
แหมมองโลกในแง่ดีอีกแล้วนะ
แบงค์กับสาวเยอะจะตายพูดจริง
โอ้ยทำงานต่อเถอะ
ช่างมันเถอะ
กินต่อเลยก็ได้หิวอ่ะ
ป่านนี้แบงค์คงป้อนขนมสาวอร่อยเนาะ
เรากินจนอ้วน
ไม่กินคนเดียว ไม่แบ่งใครหรอก คือแบงค์ป้อนสาวแบบ สนุก
พูดมากเลย
จริงๆมึงไม่รู้นิสัยแบงค์
พอ
แอะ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 
อ้าวมาแล้วเหรอเป็นไหนมาตั้งนานอ่ะ
มึงโดดรถไปไหนมาวะ
แอบไปหาสาวสิ
เปล่ากูแค่ไปเอากล้องมาเห็นในอ้อมมันหาไม่เจอ
ทำไมรีบมาวะยังไม่ได้เสร็จเลย
เออก็มันได้ปะ
พอได้แล้วทำงานของเธอต่อได้
ทำมันทำมันอ่ะ
มานั่งนั่ง
ถามจริงสาวสวยไหม
แบ่งกูมั่งก็ได้นะ
สวยไหมสวยไหมถามจริงสวยไหม ถามจริง สวยกว่าไอ้นี่ป่ะ
โอ้เยอะเลยว่ะ จริงเหรอ
โอ้ย ถ้าขี้เหร่กว่านี้คงไม่ใช่คนละ
พอได้แล้วเรื่องงานไปทำ
น่าพอ
บอกแล้วอย่าไปเซลมันอย่าไปเซลมัน
มึงนั่นแหละ
มามีหนังหน้าเป็นอาวุธก็ลำบากพอแล้ว
แต่เราไม่ห่วงลูกชิ้นนะ
ต้นมันว่ามึงว่ะ
กูรู้ ไม่ต้องซ้ำเติมกูรู้
กูขอโทษ
ในที่สุดเราก็จะจบกันสักทีเนอะ
ใช่กว่าจะเรียนจบเนี่ยห้อยเหนื่อยแทบแย่ห้อย
เราคงไม่ค่อยได้เจอกันแล้วล่ะ
นั่นดีงั้นไปทานอาหารแล้วคุยกันไปด้วยไหม
ไป
ไปถ่ายรูปเล่นๆกัน โอเคถ่ายรูปเล่นๆก่อน
เล่น แล้วก็ไปกินอะไรส้มตำ
เอาสักหนึ่งรูปก็พอเนาะเอาลงเฟซนะ หนึ่งสองสาม โอเคเสร็จแล้ว
โอเคไป
ป้าคะส้มตำหนึ่งที่ค่ะ
ได้จ้า
จะไปเรียนต่อไหนอ่ะ
มีแล้วแหละ
หรอที่ไหนอ่ะ
แถวแถวเชียงรายนี่แหละ
อ๋อเหรอ หิวข้าวอ่ะ
เดี๋ยวก็เขาก็คงจะมาแหละ
เนาะ
อืม ได้ ไปกันเถอะเดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำ
ไป
พลอยพลอยเป็นไงบ้าง
เชี่ยแล้วไง
พลอยฟื้นดิ พลอยพลอยเป็นไงบ้างอะ พลอย พลอยฟื้นดิ
อ้าวคาด
เชียว
เมียบอลตั้งตัวต้องลูกแป้งหัวแบบน่ากลัว
ยังไหวยังไหวยังไหว
นี่มันนี่เกิดก่อน
เร็วครับเร็วเร็ว ก็มาเร็วก็
ไหวไหวไหว
เอ๊ะมีน่ะ
ได้หลายมุมเลย กล้องมากล้องมา
คนกลับมายังมีประโยชน์ก็พอเอาไปเพียน
เป็นแต่นะ
หยอกก็แปลกนี่นะแปลก ไปต้น สุดยอดครับตอนนี้ คิดยังไงถ่ายหนังเรื่องนี้สนุกไหมครับ
จะปวดค่ะ
โอ้โห feeling มากเลยอ่ะ
ว่าดีอ่ะ
คุณคิดว่าหนังเรื่องนี้จะทะลุถึงพันล้านไหม
แน่นอนค่ะ200 ล้าน2,000 ล้านค่ะ
หนังนี้
จบจบ
ยังจำสายตาที่เคยเฝ้ามองยังจำมือที่เคยประคองยังจำคำทุกคำที่เธอพูดได้ ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านพ้น
ก็ตาลิงว่ะ
ไม่มีวันลบเลือนจากใจ
แบกต้องแบกเอาฮะ
ฉันมีเธอเป็นเหมือนพลัง อันยิ่งใหญ่ ที่ไม่เคยทอดทิ้งถึงแม้จะต้องพบกับสิ่งใด และยังคงเดินต่อไปด้วยกัน เพื่อนก็ยัง
บายกล้องก่อนบายกล้องก่อนจบการสนทนาแค่นี้